ในสุดก็กลับมาทำช่องใหม่แล้วครับอ่ากับทุกคนเลยครับ วันนี้อยู่ช่อง ไม่ใช่ จี เอ็น เค นะครับ ผมเปลี่ยนช่องนะครับ เป็น บี ที วาย นะครับ ก็ นี่แหละครับ ซึ่งทุกคนบอกว่า เอ้า ถ้าจะปิดช่องแค่เนี้ย จะปิดทำเพื่อ เออความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งตอนนั้นคือเครื่องผมมันโคตรแหลกเลยครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็คิดว่าเป็นเพราะเฮ้ยมือเวียนหัวเวียนหัว อ่ะ นั่งดีๆก็ได้ ตอนนั้นผมเป็นตอนนั้นผมคิดว่าเป็นเพราะช่องของผมนะครับ ซึ่งน่ะ ผมก็ทำการ ซึ่งพอเพื่อพอเครื่องผมไม่ไหวผมก็ทำการไปนั่นแหละครับ ไปปิดช่อง นะครับ เป็นเรื่องที่เศร้ามากๆเลย แต่ว่าไม่นานจากนั้นผมก็รู้ว่าต้นเหตุที่แท้จริงอ่ะ มันไม่ใช่ช่องของผม แต่มันเป็นคลิปที่ผมกดไลค์ไว้สี่พันกว่าคลิป คือเมื่อปีที่แล้ว ผมเห็นคลิปอะไรผมก็กดไลค์หมด เห็นคลิปอะไรที่ผมทำให้ผมยิ้มได้ผมก็กดไลค์หมดเลยนั่นแหละเพราะผมมีคลิปที่ผมกดไลค์ไว้ตั้งสี่พันกว่าคลิป ให้เครื่องผมมันโคตรแหลกเลย ซึ่งตอนนั้นผมก็ว่า ผมก็เริ่มการนี่ครับ ผมก็เริ่มการ ผมก็เริ่มการแบบว่า อะไรวะเนี่ยช่างเลย ผมก็พอผมลบช่องเสร็จแล้วผมก็รู้สึก ไม่มีอะไรจะทำนั่นแหละครับ แต่ว่าเครื่องผมยังไม่เลื่อนขึ้นเลยครับ ผมก็เลยไปช่องไปในแถบที่ผมกดไลค์ไว้ แล้วก็การลบคลิป แล้วก็ให้เหลือคลิปเฉพาะที่ผมอยากดูจริงๆครับ ซึ่ง มันก็แปลกมากเลยที่ผมลบไปที่ผมลบไปสองสามร้อยคลิปที่ให้ผมอัปเดต Minecraft ได้ ใช่เลย ซึ่งก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมได้ทำการปิดช่องไป น่าใครมีใครสังเกตใช่ผมโฆษณาพิซซ่า ใคร มาส่งพิซซ่าครับ ส่งพิซซ่าครับอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป นี่มาส่งพิซซ่า อยู่นิ่งอยู่นิ่ง อยู่นิ่ง ไม่ทันไม่ทัน สงสัยต้องใช้อะไรที่มันพิเศษมากกว่าเดิม อืมอืม นี่เป็นไงกูเร็วไหมใช้วีลแชร์ส่งพิซซ่า
แค่แค่ไปเก็บเลย หรือมาเล่นเยอะจังเลย
ตึงปะ
เอาช้อนไปเก็บเลยเล่นแค่สองอันก็พอ
นิ่งดิ คนเขาจะส่งพิซซ่ากัน
ไม่เอาเอาไปเก็บ
ไม่เลยไอ้สัส
เอาไปเก็บเลย เล่นเยอะจัง
โอ้ไปถ่ายสักหน่อย
ไม่ให้เล่นเยอะอย่างนี้นะลูก
ก็นั่นแหละครับแป๊บหนึ่ง อุ๊ยกลับมาแล้ว อ่ะนั่นแหละครับ ผมก็ขอโทษทุกคนนะครับที่ผมปิดช่องไปเพราะผมไม่รู้นะครับมันไม่เป็นเพราะอะไรอุ้ยกูจะแกล้งผีอยู่แล้ว ก็ผมขอประกาศศักดาไม่ไม่หมุนจอดีกว่าผมขอประกาศศักดาจะกลับมาทำช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะพูดศักดาทำเพื่อ ก็ได้แหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หากใครชอบไม่ใช่
ตลอดเลยนะเรา
ไม่จะพูดไงดี ก็ ไม่รู้จะพูดไงดีจริงๆไม่เป็นไรเนี่ย กูช่วยปั๊มหัวใจ
ได้
ไม่ไหวจริงว่ะอ่ะพิซซ่าไปจะช่วยฟื้นฟื้นชีวิต เรียบร้อยกูไปแล้ว เอาคำประจำช่องดีกว่าเอาล่ะหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเรา
น่ากินอะไรได้บ้างอะไรที่มันเคี้ยวได้เคี้ยวไม่ได้ อ่า มีปลาหมึก
บี ที วาย ต่อไปนะครับ
มีลูกชิ้น
ก็เพิ่งเปลี่ยนช่องใหม่ๆก็ยังจำชื่อก็ยังชินกับชื่อเก่านะครับก็นั่นแหละครับ
ปลาหมึกเคี้ยวได้ใช่ไหม
บี ที วาย หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก
ยัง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 กินไม่ได้
ฝากกดติดตามกับ บี ทีวายนะครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้ยังกินไม่ได้นะครับ
หากใครชอบคลิปนี้ก็ พูดซ้ำทำเพื่อ
ใช่ยังกินไม่ได้ครับ หิวใช่ไหม
ก็นั่นคือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ก็ เราจะทำคลิปเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ เอาล่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ เปลี่ยนมุมทำเพื่อ มุมเดิมดีกว่า ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
เล่นเยอะไปแล้วช้อนอ่ะไม่เอา
บ๊ายบายครับ